โอเค hello เย่สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมฟิตีซินจะมา cast เกม Paranoiac กันนะผมใน part ที่ 3 นะฮะ ขอโทษที่หายไปนาน เยี่ยม ถึง save ไหนแล้วเนี่ย ถึง save ไหนวะ save บนแล้วกัน โอเคอย่ามาย้อนเรามาย้อนรอยเรื่องราวต่างๆก่อนนะ คือประเด็นคืออย่างนี้ ตัวเราชื่ออะไรวะ เดี๋ยว ลืมชื่อ มิกิ ตัวมิกิย้ายมาบ้านคุณอา คุณอาปะ ผมย้อนรอยมารู้สึกน่าจะเป็นบ้านคุณอาที่หายตัวไปประมาณ3 ปีแล้วนะฮะ คุณอา uncle นั่นมันลุง อานแหละ คงจะใช่ แล้วก็ต้องคงย้อนไปต้องย้อนไปดู part ที่1ใหม่นะ ก็คือ ทีนี้เราก็ไปเจอกับเรื่องราวต่างๆนานานะ แล้วก็เจอกุญแจตัวนี้ในตัวกูมีอะไรมั่ง somewhere key หนึ่งที่ กุญแจที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็งงว่าคือกุญแจที่ไหนกันแน่ ตรงนี้เข้าได้ไม่ต้องยุ่ง เดี๋ยวนะ มี save ใช่ป่ะ อ๋อ save อยู่นี่ ใช่ป่ะ password มันมองไม่เห็นนะ ผมพอจะเดาได้คือ SEAKI เซกิ อ้าว ไงงั้นน่ะ S E A ป่ะ K I ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี นั่นก็เป็น S A E K I น่ะ ถูกอะสรุปคือเป็น S A E K I นะ เซกิ เซกิ หรือเซกิ save ไฟล์แรกนะจ๊ะ ไฟล์2ด้วยกูเสริม กูบวกให้ แล้วก็กุญแจ somewhere key นี่กูต้องใช้ที่ไหนวะ <laughs> ชิบหาย ความสวยงามมันโกหกเหรอ ที่โกหก นี่ลังส้ม ลังส้ม บ้านขายส้มปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ เราก็มีตู้หนึ่งนะ เราก็ต้องทำอะไรก่อนดี ลืมแล้ว เยี่ยม กูลืม ตรงห้องนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ มันมีแค่ password ห้องญี่ปุ่น ซึ่งไม่มีอะไรมาก ก็กุญแจนี้ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ เย็ด แล้วนี่ห้องอะไรเนี่ย save ไปไฟล์แรก โอเค กู save ไปเยอะแยะจัง อะไรเนาะ เฮ้ย คอมนี่ เดี๋ยวนะ เฮ้ย กูเห็นคอมนี่นึกถึงไอ้นี่ว่ะ อะไรวะ มิซาโอะ ที่แม่งไปรื้อฟื้นประวัติของไอ้คุณครูนั่นแหละ ใช่ไหม รื้อฟื้นประวัติ เปิดเลยแล้วกัน ชิปหายไม่มี password กูไม่มี password password ตัวเดียวกันปะวะ SAEKI ไม่ใช่ด้วย ไม่ใช่นะ อะไรเนี่ย CD เอ้ย เดี๋ยว มันเขียนอะไร อ๋อ ช่องใส่ CD และ DVD Home Theater มี Blu-ray ปะ มีแผ่น Blu-ray ปะ เออจะ เดี๋ยวนะ ครับ เดี๋ยวผมไป แป๊บ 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 มีคนเรียก ฮัลโหล จะ เฮ้ย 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 อะไร อ๋อ ใครเนี่ย เฮ้ย เท่ เฮ้ย character เท่ดี ประทานโทษครับ คือนี่ใช่ อะไรวะ คุณมิกิทากามุระ นี่ใช่บ้านคุณมิกิทากามุระใช่ไหมครับ อะไรเนี่ย มานี่ใครเนี่ย ใช่ แล้วคุณเป็นใคร อะไรประมาณนี้ปะ ผมคือชินจิ มิอุระ มาจาก across street เหรอ ถนนตรงข้ามปะ across ถุย ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่คิว นะฮะ พี่คิว ผมนับถือพี่นะ ก็อย่างตอนเปิดตัวก็พูดเร็วนะ ถุยนอกเรื่องแล้ว มิซึมได้ มิซึม ผมเห็นมีคนย้ายมาที่นี่อะไรแบบนี้ปะ ผมเลยมาช่วยยกของปะ ขอโทษ trouble you ลำบากคุณใช่ไหมเนี่ย Well I stand for it อ๋อ มันเหมือนเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว Delivery อ๋อ ขน อะไรนะ อะไรวะ บริการขนส่ง ขนส่ง person อะไรวะ this everything nothing มันไม่ใช่ปัญหาอะไรของผมหรอก อ๋อ เหมือนไม่เป็นพนักงานส่งของอะไรแบบนี้ปะ Lighter heavy มีของหนักใช่ที่นี่มีของหนักให้ยกใช่ไหม If you will let me carry for you อ๋อคุณให้ผมยกของหนักให้ก็ได้นะอะไรประมาณนี้ ตอนนี้กูหิวข้าวโอ้มันไม่เป็นไรมันเป็นการรบกวนมันไม่หนักอะไรมากหรอก ฉันยกได้ เชื่อมิกิสวยอะน่ารัก เออ ได้โปรดเถอะ มันไม่เป็นปัญหาผมหรอก อะไรวะ อ๋อกายภาพ ลาลาเบอร์ลาเบอร์ไม่ใช่อันมันเอซิด <laughs> ใส่สาวแม่ง เอิ่มใช้กำลังเหรอ เรื่องใช้กำลังนี่ขอให้บอก <laughs> อย่าคิดอย่าคิดเลยเถิดนะฮะ เอิ่มแล้วโอเคก็ได้ และแล้วพวกนี้ก็จัดห้องกันนะ There we go ตรงนี้ใช่ไหมฮะ And just put ให้ผมวางตรงนี้ใช่ไหม ใช่ นั่นแหละ ขอบคุณมาก เออ welcome thank you ต้องขอขอบคุณจริงๆ คุณรับชาไหม เออ wait for me อ๋อ คุณ อ๋อ ให้ผมเหรอ ดีเลย แหม มึงต้องการอะไรกัน So you are waiter Mr. อะไรวะ waiter waiter เหรอ มีให้แปลไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ แปลแป๊บ แปลแป๊บ แบบคอม เฮ้ย เร็วสิ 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 เดี๋ยวนะ แปลแป๊บ W R I T E waiter แปลว่านักเขียน คุณเป็นนักเขียนเหรอ ใช่ไหม โอ้ สุดยอดเลย มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก จุดสังเกตนะฮะ ระหว่างโต๊ะที่พวกนี้นั่งกับโต๊ะที่วางถ้วยชานะ เก้าอี้ที่พวกนี้นั่ง มันห่างกันสัก2 เมตรได้ <laughs> ไม่ต้องเดินไปเอา <laughs> 2 เมตร โอ้ยไกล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 มึงต้องเดินไปจิบชาแล้วก็เดินไปเก็บนะ โอ้ย ไม่ต้องสน อะไร ฉันชอบอ่านเนาะ ก็คือฉันชอบเขียนและอ่านเองอะไรแบบนี้ป่ะ I have talent ฉันไม่ต้อง ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ต้องการไปแสดง I can only this romance novel อ๋อ เดี๋ยวนะ ฉันชอบเขียนพวก นิยายโรแมนติกนะ อะไรประมาณนี้ โอ้ ตอนนี้ I don't say that ผมจะไม่พูดเรื่องนั้นแหละ งั้นผมไม่พูดเรื่องนี้ต่อแล้ว I can respect anyone who make living from within เอ๊ะ แปลว่าอะไรวะ ผม อะไรนะ who make living ผมรู้อะไรปานนี้วะ ผมสามารถหาคน อะไรวะ ผมสามารถเป็นอ่านให้ได้นะ อะไรแบบนี้ วิจารณ์อะไรแบบนี้ปะ So what are you doing here? แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ อ๋อ กูแปลนานเหลือเกิน He for lot of reason but man merely of ไม่รู้ขี้เกียจแปล แปลไม่ออก Recuperation you mean from illness เดี๋ยวขอแปลคำว่า illness ก่อนนะ เจ็บไข้ รักษาป่ะ คุณมารักษา คุณนี่คุณป่วยเหรอ ใช่ แต่ฉันไม่คิดอะไรมากกับมันหรอก I knew the house previous over and it empty so living here แต่ฉันจะอยู่ที่นี่ ถึงบ้านนี้มันจะดูเก่า เก่าแก่ เป็นบ้านร้าง แต่ฉันจะอยู่ที่นี่ นะ Are you referring no to Miss Seki? You knew her. นั้นคุณรู้จักมิเซกิไหม ใช่ เขาเป็นอาของฉันเอง She passed away now. อ๋อ ตอนนี้เธอหายตัวไปอะไรประมาณนี้ปะ ผมขอโทษ But you Mrs. Seki nice อะไรวะ nice คุณรู้จัก Mrs. Seki ใช่ไหม แต่คุณรู้จัก Mrs. Seki You don't look much like her แต่คุณไม่รู้อะไร แต่คุณไม่ทราบอะไรมากกว่านี้ใช่ไหม อะไรแบบนี้บอก แต่คุณไม่รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเธอ เออ จริงเหรอ My always so I did มันทำให้ฉันเศร้าวะ เออ เออ Lesser O U C Letter Letter แปลว่าอะไรอะ เงียบ Later Later O มิสคุณ มิสเซกิค่อนเหมือนคุณเหรอ ค่อนข้างจะดูเหมือนคุณคล้ายๆกัน ซึ่งดูจาก ในตัวเกมและดูจากภาพนี้แล้ว คุณ มิกิจังนะฮะผมออกเทาๆ แต่ในนั้นมันผมดำ เอ้ย แต่รู้สึกคล้ายๆ ส่วนไอ้หมอนี่ ไอ้ที่มานี่ ใครปะ ลืมชื่อไอ้เหี้ย คือลืมชื่อแต่รู้สึกดูจากด้านนี้มันเหมือนไอ้เจ้าอะไรวะ ใคร ไม่ใช่ดิ เกนทาโร่ในมาสเตอร์โฟเซ่ หัวคล้ายๆกัน โอ้บัสที Not get wrong idea บลาบลาบลาไม่แปลแม่งนะ ฉันรู้ she was ไม่ได้รีวิวเธอป่วยเหมือนกัน ไม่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  she sorry for bringing it up ขอโทษที่เลยฟื้นมาอีก ผมว่าส่งไปแล้ว ขอบคุณสำหรับชานะฮะ2 เมตร ขอบคุณสำหรับชา2 เมตรนะ ไปเกียดแปล เอ้ยจบ ผมว่ามันยืดเวลาได้ก็เพราะไอ้ตรงนี้นี่แหละ อิซาเฟเล่เขาเป็นคนดีจัง ดูเป็นมิตรจัง ไอ้ซอโดไอ้เกนาว แล้วก็ไปนอนนะฮะ คุณหล่อนก็ไม่นอนอยู่แล้วนะ That's so talk a vibe Let's go นี่ so late นี่ก็สายมากแล้ว แล้วเวลานอนแล้ว ผมว่าผมน่าจะเล่นเอาลาสแบบ ผมว่าผมเล่นเอาลาสด้วยดีกว่านะ ใครโทรมาวะเนี่ย ฮะ มันใช้เวลาไหมนะกูจะหลับจะนอน ไม่ใช่ ใครโทรมาวะเนี่ยฮะ ฮายาคาวะเหรอ ไม่มั้ง เอโซคอลเนี่ยมันจะโทรมาดึกป่านนี้นะฮะ ฮะ มึงรู้เวลาไหมนะ กูจะนอน และคนรับมึงไม่รับสักทีวะเนี่ยฮะ ฮะ กันโลกันลา เลทูไม่ใช่ เซฟนะ เซฟ กูล่อไปประมาณสัก10 นาทีกว่าๆเลยนะ ห้องนี้ปะ กูมาแล้วไอ้เหี้ยมึงก็โทรจิกอยู่อะไรสัตว์ ความอดทนมึงสูงเลยเนี่ยคุณใครครับว่าใช่ไหม เทลคิมติง อุ้ย บ้านเธอต่อเน็ตด้วยอย่างนี้เหรอ <laughs> ยกโทรศัพท์มาก็ต่อเน็ตกันอย่างนี้เลยเหรอ ผมนึกถึงนะ ต่ออินเทอร์เน็ตเข้าโทรศัพท์บ้าน <laughs> แล้วมันก็มีเวลาตอนเน็ตหลุดก็ทำสิ่งนี้เลย เอ้ย เอ้ย เออ เฮ้ย หือผม นี่มึงจะล้อเลียนเรื่องจูออนปะจูออน 3D ที่แม่งจะฉายเนี่ย เอออะไรเนี่ย ผม หือ เฮ้ย ไมเนี่ย เอ้ย สเปซเรื่อยไป มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องจริงละ It's a monster นี่มันปีศาจเมื่อ นี่มันสัตว์ประหลาดเมื่อตัวก่อนนี่หว่า เมื่อวันก่อน อุ้ย ฮัลโหล มาอีกแล้ว มึงอีกแล้วเหรอ กูวิ่งแล้วนะ กูวิ่งแล้วนะ ไอ้เชี่ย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  กูวิ่งแล้วนะเฮ้ย ซ่อน <laughs> ที่เดียวที่กูจะหลบได้ ซ่อน นี่เฮ้ย เชี่ย มึงมาอีกแล้วเหรอ พ่อมึง เอ้า ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โหลดแป๊บ กูโดดเอาแบบ นี่คือหลังจากที่ผมไปเปิดห้องนั้นมาป่ะ Somewhere key อีกแล้วนะฮะ ประตูนี้ก็ล็อกนะฮะ สำรวจก่อน สำรวจบ้านก่อน มีตู้ไหนให้กูเข้าได้มั่ง นะฮะ สำรวจก่อน กูสำรวจก่อน เพราะตรงนี้เราถูกมันเจอนะฮะ ตรงนี้คือเราไม่สามารถหลบได้แล้ว ตู้นี้ได้ปะ ฮะ อ๋อ เหมือนเราจะเข้าไปได้ด้วย มันตู้เล็กนะเว้ย ฮะ โอ้ย นี่ก็นอกบ้าน จะลงท่อไง โอ้ย เจ็บ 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 มันนอกบ้านนะเว้ย เข้าไม่ได้อยู่ดี มันใช่เวลาเนี่ยฮะ ประตูงี้มันยังเปิดไม่ได้เหรอ ตู้นี้เข้าไม่ได้ ใช่ ตู้เหล็กก็เข้าไม่ได้ด้วย เออ นี่ตู้นี้เข้าได้ ตู้นี้เข้าได้ โอเค กลับไตเติ้ล ตู้บนนะ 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 เควิ่งกลับ เดี๋ยวนะ สำรวจอีกที ตู้บน ตู้ เอ้ย ไม่ใช่ตู้นี้ ไม่ใช่ตู้นี้ ตู้นี้สิ ตู้ล่าง โอเค กูวิ่งมาแล้ว I'm coming มึงเข้าทางนี้ทำติ่งอะไรวะ I'm coming แล้วก็มีเสียงการต่ออินเทอร์เน็ตด้วยโทรศัพท์บ้านอีกแล้วนะฮะ ตึ๊ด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 ไม่หรอกเสียงแฟก แต่เสียงแฟกที่ทำงานพ่อผมไม่ใช่อย่างนี้สิ แนบแนบแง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 บ เอ๊ะปะปะปะ เย้เฮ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 ้ ขึ้นตู้บนลุกขึ้นข้างบนลุก เฮ้ยเข้าดิ แม่ง แม่ง แม่งไม่ทันเหรอ เฮ้ยจริงดิ แม่ง เฮ้ยวันนี้ไม่ทันเหรอจริงดิ เอาจริงดิ เซฟตรงเนี้ย เอาจริงดิวะ มันเหมือนเป็นนรกของทั้งคนเล่นและคนดูเลยนะที่จะเจอการวนลูปแบบนี้ เป็นนรกทั้งคนเล่นและคนดู ที่คุณจะเจอลูปอย่างนี้ ลูปโทรศัพท์เหมือนเอาก๊อปจาก Google และแปะ นะฮะ เย่วัดเย่ กูเซียนแล้วกูเซียนแล้ว กูเซียนแล้ว เรื่อง control ขอให้บอก ซ่อน ดูซิมันจะเจอไหม เจอไหม อุ้ยเฮียตกใจ นึกว่าตัวอะไรมันเข้ามาที่ขา อู้กูหลับคาตู้อีกแล้วเยี่ยมโอเคได้ดีเตรียมนะก็เลยต้องมาตรงนี้อีกนะ ได้ดีเตรียมนะ ฉันแน่ใจว่าเมื่อวานไม่ใช่ฝันแน่นอนนะแล้วก็นะช่างแม่งI will dog <laughs> ฉันไม่มีหมา If look human มันไม่มีหมา ใช่ มันไม่ใช่หมา หมาพ่องคลานอย่างเร็วเลยอะ หมาพ่องมีสองขา แล้วมันคลานอย่างเร็ว แล้วก็มันไม่ใช่มนุษย์ ไร้ซอมคายซอมบี้ มันคงจะเป็นซากศพเดินได้ <laughs> นะฮะ แล้วก็บนโต๊ะเรามีโค้กหนึ่งกระป๋องนะคุณขวดทุยแต่ what is it อยากรู้จริงๆว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงมาที่บ้านนี้ เพราะทำไมมันถึงต้องตามฉัน แดกข้าวไป ให้ต้องถามแม่ให้แน่ใจแล้ว Let me home เนี่ยมันใช่บ้านกูจริงไหม Will it come back at night คืนกำลังคืนจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ I will not chapter but where แบะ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 โอ้แฟกเมื่อวานนี่หว่า มันมาจากแฟกเมื่อวานใช่ไหม แล้วมันมาได้ยังไงของมันวะ หมายความว่าไง save ไฟล์นี้ไว้ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาต่อนะผมสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ bye.